การตั้งชื่อใหม่ในเฟซนะครับ ก่อนอื่นก็เปิดเฟซขึ้นมานะครับ ไปที่ขีดสองขีดนะครับ ด้านบนนะครับ แล้วก็ไปที่รูปฟันเฟืองครับ ด้านบนครับ แล้วก็ดูเพิ่มเติมในศูนย์บัญชีครับผม แล้วก็โปรไฟล์นะครับ อันบนนะครับ แล้วก็เลือกเฟซของเรานะครับ อันบนครับ แล้วก็เลือกที่ชื่อครับ แล้วเราก็จะสามารถเปลี่ยนชื่อได้ทันทีนะครับ อย่างผมจะเปลี่ยนตรงนามสกุลนะครับ ผมก็จะ เปลี่ยนนามสกุลนี้ปึ๊บเข้าไป แล้วก็กดตรวจสอบการเปลี่ยนแปลงนะครับ เขาก็จะบอกนะครับเนี่ยตัวอย่างนะครับณัฐพงษ์ชีวิตมีหวังทุกวันขอขอแค่เชื่อมั่นนะครับ แล้วก็มีหนึ่งก็ชีวิตมีหวังทุกวันขอแค่เชื่อมั่น แล้วก็ตามชื่อเรานะครับ ถ้าถูกใจแล้วก็กดบันทึกการเปลี่ยนแปลงครับผม การเปลี่ยนชื่อนะครับ จะเปลี่ยนได้ทุก หกสิบ วันนับจากนี้นะครับ ก็ก็ดูนโยบายเขานะครับผม เห็นไหมครับ ชื่อของผมก็จะเปลี่ยนแล้วนะครับ เป็นณัฐพงษ์ชีวิตมีหวังทุกวันขอแค่เชื่อมั่นนะครับ ถ้าถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมครับ ขอบคุณครับ